อีกหนึ่งผลงานที่นิกา เริ่มทำก็คือผลงานการเขียนนะคะ ชื่อเว็บไซต์ nikatineth.com นะคะ ในเว็บไซต์เนี่ยจะเป็น ในเนื้อหานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ พลังบวกนะคะ เป็นพลังบวกที่ ค่อนข้างลึกซึ้งนิดนึงนะคะ ก็ต้อง อ่านไปทีละบทความแล้วก็จะเริ่มเข้าใจนะคะ นิกาพยายามจะถ่ายทอดนะคะ ผ่านเสียงด้วย แล้วก็ ผ่านตัวอักษรด้วยนะคะ แล้วก็ผ่านเป็น วิดีโอนะคะ ใน YouTube เนี่ยกำลังเริ่มทำ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เริ่มมีเวลาที่จะ เขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยกตัวอย่างดีกว่าค่ะ ยกตัวอย่างในเว็บไซต์นะคะ หัวข้อที่มีที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ จิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณกับยุคสมัยปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ทุกวันนี้ การใช้ชีวิตของเรา เราจะเห็นว่าธุรกิจนะคะ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะคะ จะโดนเรียกว่าอะไรนะ disruption คือพวกเทคโนโลยีต่างๆ ลองจินตนาการดีกว่านะ ลองจินตนาการดูว่าทุกอย่างมัน disruption เนี่ย แล้วตัวเราอะโดน disrupt ด้วยไหม เหมือนแบบ ความรู้สึกของเรานะคะ ความรู้สึกของเราโดน disrupt ด้วยไหม disrupt ยังไงหรอ เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเหมือนประมาณว่าสมมติว่าเราจะโฟกัสทำสิ่งนี้ ทำไมเราเหมือนเรามี บางสิ่งบางอย่างดึงดูดเราก็คือเทคโนโลยีจากไหนเราจากโทรศัพท์ใช่ไหมคะ จาก ทีวี หรือจาก สิ่งต่างๆรอบตัว ที่เป็นเทคโนโลยี เหมือนจะมา disrupt ความเป็นตัวเรา ความเป็นตัวเราตัวตนของเรา อันนี้คือเป็น จินตนาการนะคะอันนี้คือนี่ก็ลอง อยากจะลองจินตนาการดูว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมัน disruption คือเหมือนแบบ เอาหมดทุกอย่าง รวมถึงจิตใจของเราไปด้วย แต่โดยพื้นฐานจิตใจของเราเนี่ย เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติบนโลกใบนี้นะคะ เราสังเกตเห็นว่าเวลาเราไป ทะเลนะคะ เวลาเรา อยู่ในพื้นที่สีเขียวทำไมเรารู้สึกแบบ สบายใจ รู้สึกแบบผ่อนคลาย อันนี้ความรู้สึกของมนุษย์เรามันจะ ออกมาโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น อะไรที่น่าสนใจเนาะ อะไรที่น่าสนใจและค่อนข้างลึกซึ้ง จะใช้ความรู้สึกอ่านไปด้วย <laughs> ก็เหมือนว่าใช้ความรู้สึกในการ จินตนาการไปด้วย แล้วก็ มองถึงความรู้สึกของ ข้างในลึกๆของเราไปด้วยนะคะ ก็เป็นหัวข้อของจิตวิญญาณกับยุคสมัยนี้ก็น่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งก็คือพูดถึงในเว็บไซต์นะคะ จะพูดถึงเรื่องของพลังงานนะคะ พลังงานที่นี้คือพลังงานอะไร คือพลังงานในตัวเรานั่นแหละ คือพลังงานที่มันมีสองขั้ว สองขั้วคือขั้วของ ถ้าเป็น ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ feminine energy พลังงานความเป็นเพศหญิงกับ masculine energy ก็คือพลังงานความเป็นเพศชาย อันนี้ก็ทำให้นิก้าน่าสนใจ และต้องการแบบ ค้นหาต้องการอยากทราบ อยากรู้ว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเรา แล้วมันเดินทาง เส้นทางของ พลังงานเนี่ย มันเป็นยังไง มันอยู่ยังไงกับตัวเรา คำว่าพลังงานความเป็นเพศชายเพศหญิงเนี่ย ไม่ใช่ว่า จะอยู่กับเฉพาะฝ่ายเพศชาย จะอยู่เฉพาะฝ่ายเพศหญิง มันเป็น พลังงานที่ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงคือมันอยู่ด้วยกัน ใช้ด้วยกันได้ คือมันเป็นเหมือนประมาณว่า เขาอะ เป็นพลังงานที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา อยู่ที่ว่าเราจะ อนุญาตให้พลังงานสองอย่างเนี่ย เราจะใช้ ใน ช่วงโมเมนต์ไหนของเรานะคะ คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะอนุญาตให้พลังงานตัวนี้อยู่กับเรานานแค่ไหน อันนี้ก็ค่อนข้างลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ ต้องค่อยๆอ่าน ค่อยๆอ่าน นิก้าก็ ค้นคว้าแล้วก็ศึกษาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดนะคะ ถ่ายทอดทางตัวหนังสือ ถ่ายทอดผ่านเสียงนะคะ แล้วก็ผ่านคลิปวิดีโอ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากติดตามเว็บไซต์นี้ อาจจะเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างลึกซึ้งนิดนึง แต่มันเป็น เว็บไซต์ที่ให้พลังงานบวกให้กับเพื่อนๆนะคะ กับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่อยากโดน disrupt นะคะ disruption ก็ลองอ่านบทความในเว็บไซต์ nikatineth.com ค่ะ